สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิพวรรณ อินทะรักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดอนมันน้ำ อำเภอวาปีปทุม กองสาธารณสุข องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม เป็นหัวหน้านจพ.ที่ได้รับการจ้างงานคนพิการนะคะ หัวหน้างานของคนพิการก็คือนางวิยนาก้านจักร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หน่วยงานของเราได้รับการสนับสนุนการจ้างงานคนพิการจำนวน 2 อัตรา ได้รับการสนับสนุนตั้งแต่ปี พ.ศ.
2562 นะคะ จุดเด่นของคนพิการที่เข้ามาทำงานในหน่วยงานของเรา คนแรกนะคะ คุณสังสรรค์จะมีความเป็นจิตอาสาสูงมาก เสียสละทุ่มเทกับงาน และก็ปฏิบัติงานนอกเหนือที่ได้รับมอบหมายนะคะ ส่วนคุณทองพูนนะคะ ก็จะเป็นคนที่ตรงต่อเวลามีความรับผิดชอบสูง และ จุดที่จะสามารถพัฒนาคนพิการได้ดีก็คือทั้งสองคนนะคะ รับฟังคำแนะนำและพร้อมที่จะพัฒนาเพื่อให้งานและตัวเองมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ส่วน เมื่อมีคนพิการเข้ามาในองค์กรของเรา สามารถเสริมสร้างศักยภาพองค์กรได้อย่างไร อย่างแรกเลยนี่คือคนพิการสามารถแบ่งเบางานของเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะคะ ได้เป็นอย่างดี สามารถปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากที่ งานประจำในตำแหน่งทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นจุดแรกที่พบนะคะ ที่พบผู้รับบริการเป็นจุดแรกที่จะต้อนรับเตรียมความพร้อมในการให้บริการ เป็นการเพิ่มศักยภาพของหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่หรือด้านบริการที่มีความประทับใจ ผู้รับบริการได้รับคำแนะนำแล้วก็ลดระยะเวลารอคอยที่จะเข้ารับบริการนะคะ แนวทางที่เราจะพัฒนาในตัวคนพิการคนแรกนะคะ คุณสังสรรค์ เริ่มเข้าทำงานเนี่ยจะเป็นคนที่ สูบบุหรี่ดื่มสุราปัจจุบันนะคะ เราก็พัฒนาศักยภาพในจุดนี้ก็สามารถเลิกดื่มเลิกสูบ แล้วมีการพัฒนาทั้งด้านร่างกายจิตใจ จนปัจจุบันนะคะ จากการที่ทำงานจิตอาสาทุ่มเทหลายๆอย่างหลายปีที่ผ่านมาทำให้คุณสังสรรค์ได้รับการบรรจุเป็นนะคะ อสม.หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหนองคลองเมื่อเมษายน 2567 ที่ผ่านมานะคะ ส่วนคุณทองพูนหัตถีจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาทำงานก่อนเวลา แนวทางในการพัฒนาเริ่มแรกเลยทีเดียวเนี่ยคุณทองพูนจะไม่สามารถส่งรายงานประจำเดือนได้เองนะคะ ยังเรียนรู้ ติดขัดในการใช้สมาร์ทโฟนไม่ได้ดีเท่าไหร่ เมื่อก้าวเข้ามา อยู่ที่องค์กรของเราก็มีการปรับตัวเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงาน และเจ้าหน้าที่ที่สอนงานให้ได้ ตอนนี้สามารถใช้สมาร์ทโฟนได้ดีขึ้น แนวทางพัฒนาอีกอย่างก็คือ อยากให้คุณทองพูนสามารถ เรียนรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ การใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น และ จุดที่พัฒนาได้ที่เป็นประทับใจตอนนี้คุณทองพูนสามารถปฏิบัติจุดคัดกรองแทนคุณสังสรรค์ได้นะคะ สามารถมีความรู้ในจุดนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมในจุดนี้นะคะ ตอนท้ายที่สุดนี้ดิฉันอยากขอบคุณนะคะ บริษัทที่สนับสนุนการจ้างงาน บริษัทเวลโกกราสอินดัสทรีจำกัด บริษัทโรงพยาบาลพระรามเก้าจำกัดมหาชน ที่มอบโอกาสนะคะให้กับคนพิการทั้งสองท่านนะคะ ขอนะคะอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ทุกท่านให้บริษัททั้งสองนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจ้างงาน ประสบผลสำเร็จในชีวิต แล้วก็บริษัทมีความเจริญรุ่งเรือง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบริษัทของพวกท่านจะสนับสนุนการจ้างงาน เพื่อสร้างโอกาสสร้างรายได้คนพิการในชุมชนตลอดไป ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ผมนายสังสรรค์หัตถี อายุ 49 ปี ความพิการด้านร่างกายครับ ผมได้รับการจ้างงานเป็นปีที่ 6 ครับ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่คัดกรองสุขภาพ ประจำรพ.สต.บ้านดอนมันน้ำครับ จังหวัดมหาสารคาม ตั้งแต่ได้รับการจ้างงานมา ผมรู้สึกดีใจมากครับ ที่เป็นหนึ่งในหลายคน ที่ได้รับโอกาส การได้รับ การจ้างงาน ทำให้ผมมีรายได้ได้ที่มั่นคง ถึงแม้ว่าผมสิเป็นคนพิการ ผมจึงขอทุ่มเท ในการทำงานทั้งในหน่วยงาน ควบคู่กัน การเป็นจิตอาสา จน ผมได้เข้ามาเป็นอสม.บัญชี2และปัจจุบันผม ดีใจและภูมิใจมากครับ คือผมได้เป็นอสม.บัญชี1ครับ สิ่งทำงานในหน่วยงาน และ ผมมีจิตอาสาเป็นอสม.ดูแลกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้ สูงอายุ และมีจิตอาสาเป็นอสม.คัดกรองผู้ป่วยเบาหวานความดันประจำเดือนของทุกเดือนครับ ส่วนอาชีพเสริมของผม ผมเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมครับ การออมของผม ผมได้จากเงินเดือน แบ่งออกเป็น3ส่วนครับ 1. ผม ใส่เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวครับ และ2ซื้ออาหารสัตว์ ไว้ให้งัวครับ 3เหลือนำไปฝากครับ ส่วนด้านสุขภาพของผม ผม ได้ออกกำลังกายก่อนไปทำงาน ประมาณวันละ30นาที และผมได้ตรวจสุขภาพประจำปีพร้อมเจ้าหน้าที่ครับ และผมขอขอบคุณบริษัท เวลโกการ์ดอินดัสทรีจำกัดที่สนับสนุนให้ผมได้รับการจ้างงาน จนถึงทุกวันนี้ครับ และผมขอขอบคุณท่านผอ.ทิพวรรณ อินทรักษ์ที่ ให้โอกาสผม ได้มีงานทำ จนถึงทุกวันนี้ครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวทองพูนหัตถีอายุ 55 ปี พิการร่างกายค่ะ ได้รับการจ้างงานคนพิการที่รพ.สต.บ้านดอนวันน้ำ ตำบลบ้านหวาย อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ปีนี้เป็นปีแรก ในตำแหน่งคนงานทั่วไปค่ะ หน้าที่ความรับผิดชอบที่ดิฉันรับผิดชอบเป็นประจำก็คือการทำความสะอาดบริเวณด้านภายนอกอาคารสำนักงาน รวมถึงการดูแลปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาดตาน่ามองยิ่งขึ้น เพื่อให้คนที่มาเยี่ยมชมมองเห็นแล้วประทับใจ หรืองานที่คุณหมอมอบหมายให้ทำดิฉันเองก็เต็มใจปฏิบัติ ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งค่ะ ในช่วงบ่ายดิฉันได้รับมอบหมายให้ช่วยงานฝ่ายสนับสนุนดูแล เครื่องอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือสำหรับบริการคนไข้เช่นพับผ้าก๊อซพันสำลี ความภูมิใจดิฉันภูมิใจที่ได้ เข้ามาทำงานที่รพ.สต.บ้านดอนมะน้ำถึงแม้ตัวดิฉันเองจะพิการแต่ดิฉันก็มีงานทำและมีเงินช่วยเหลือตัวเองและครอบครัวค่ะ ดิฉันอยากจะพัฒนาตัวเองทางด้านเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ถ้าเรามีความรู้เราก็สามารถทำงานได้ดีและยิ่งขึ้นไปค่ะ ด้านสุขภาพดิฉันเองได้ออกกำลังกาย ในตอนเช้าอย่างน้อยวันละ30 นาที เวลาที่ดิฉันเดินทางมาทำงาน ดิฉันได้ปั่นจักรยานมาทุกวันค่ะ ส่วนเรื่องการออม ดิฉันได้แบ่ง เงินที่ได้รับจากเงินเดือนออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกนำไปฝากธนาคาร เพื่อเก็บไว้ให้ลูกๆได้ศึกษาเล่าเรียน ส่วนที่2ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว เรื่องที่3ดิฉันได้นำไปลงทุนกับการเลี้ยงวัว เพราะ การเลี้ยงวัวคืออาชีพเสริมค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณบริษัทโรงพยาบาลพระรามเก้าจำกัดมหาชน ที่ให้การจ้างงานคนพิการกับดิฉันทำให้ดิฉันมีรายได้ที่มั่นคง และมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะท่านมอบโอกาสให้กับดิฉัน คนพิการอย่างดิฉัน ขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ และอีกส่วนหนึ่งดิฉันก็ขอขอบพระคุณท่านผอ.ทิพวรรณ อินทลักษ์ที่ให้การจ้างงานกับดิฉัน ให้โอกาสดิฉันได้ทำงานที่รพสต.ดิฉันสัญญาว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ